สุขิเตโหตุสัพพทา ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่สาธุชนทั้งหลาย วันนี้ลูกสามเณรมาบรรยายเรื่อง ถ้าพอเพียงก็เพียงพอ คำว่าพอเพียง คือการรู้พอประมาณในการใช้ชีวิต พอเพียงในสิ่งที่ใช้พอใจในสิ่งที่ตนมี คือคนที่โชคดีที่สุดในโลก ลูกสามเณรขอบรรยายเรื่องความพอเพียงด้วยนิทานดังนี้ กาลครั้งหนึ่ง มีสามเณรน้อย น่ารักรูปหนึ่ง ตอนที่บวชใหม่ๆ ตอนเช้าออกไปบิณฑบาตกลับมานั่งสมาธิรอ และหิวมาก จึงตักอาหารเยอะมาก คิดว่าจะฉันหมดแน่นอน แต่ฉันไปได้สักพัก ก็อิ่มอาหารเหลือตั้งเยอะ พระอาจารย์จึงสอนว่าอย่าฉันอย่าใช้สิ่งต่างๆด้วยความโลภ แต่จงฉันจงใช้อย่างพอเพียง พอดีให้มีสติ ลูกลูกสามเณรจึงได้ทำตามที่พระอาจารย์สอน วันหลังจึงตักอาหารแต่พอดี ไม่ฉันเล่นไม่ฉัน เพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน แล้วก็ได้รู้ว่าถ้าเรารู้จักพอเพียงพออิ่ม เราก็มีความสุขได้ ไม่สิ้นเปลือง ไม่เดือดร้อนภายหลัง ลูกสามเณรรูปนั้นได้จดจำและตั้งใจว่าเมื่อลาสิกขาไปแล้ว จะนำไปปรับใช้ในชีวิต ไม่โลภไม่ฟุ่มเฟือย แต่จะรู้จักกิน รู้จักอยู่ รู้จักดู รู้จักใช้สิ่งของอย่างถูกต้อง พอดีและให้มีประโยชน์ สามเณรในนิทานรูปนั้นก็คือผมเอง สุดท้าย สุดท้ายนี้ลูกขอ ลูกสามเณรขอฝากข้อคิดธรรมะ เก้าพอ พาพบสุขให้ญาติโยม นำไปใช้ในชีวิต ดังนี้ กินให้พอประมาณ ทำงานให้พอดี มีชีวิตให้พอเพียง มีเสบียงให้พอใช้ แต่งกายให้พองาม ความสำเร็จให้พอดู ความรู้ให้พอตัว ความชั่วให้พอที ความดีให้พอควร บรรยายธรรมมาก็พอสมควรแก่เวลา สุดท้ายนี้ ลูก สามเณรขออำนวยพร ให้สาธุชนทั้งหลาย จงพบกับ ความพอเพียง พอใจพอดี งานดี เงินดี กินดี สุขภาพดี จิตใจดี ครอบครัวดี มีสุขภาพ ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด
สาธุ